ไทยจะเลิกรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อจาก ATK จะเน้นผู้ป่วยที่มีอาการ แต่ยังคงมีมาตรการที่สร้างความวุ่นวาย ความวุ่นวายก็คือความงงของคนที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการนะครับ ที่ยังคงมีอะไรหลายอย่างที่เยอะแยะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีมาตรการที่เข้าใจง่าย หรือว่าไม่ค่อยจำเป็นต้องมี เพราะว่ามันเป็นยุคของโอมิครอนแล้ว มันก็น่าจะดีกว่า คืออันนี้เพิ่งมาถ่ายเสริมทีหลังนะครับ เพราะว่าเนื้อหาในนี้อาจจะทำให้งงได้ง่ายว่าอ๋อนึกเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าอ๋อไม่รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้ออะไรเลยใช่ไหมเปล่าก็คือก่อนหน้านี้เขาเคยรายงานผู้ติดเชื้อจากการตรวจด้วย Antigen Test Kit หรือ ATK มาก่อน ซึ่งของเดิมตั้งแต่ต้นแล้วก็รายงานผู้ติดเชื้อจากการตรวจ RT-PCR มา แล้วก็หลังๆก็พอตรวจ ATK กันกระหน่ำก็มารายงานตรงนี้เพิ่มด้วยก็คือ ATK แล้วทีนี้ที่เราเห็นตัวเลขที่เขาบอกว่าอย่างช่วงพีคเนี่ย 20,000 กว่า 20,000 กว่านั่นนะคือ RT-PCR ทั้งสิ้น แต่ส่วน ATK เนี่ยก็หลายหมื่น อย่างเช่นตามรูปนี้นะครับของกรมควบคุมโรคเนี่ยเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ก็คือของวันที่1เมษายนนะตามขวาบนนะครับ ของช่วงนั้นน่ะผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็คือตรงนี้ 28,000 นี้มาจาก RT-PCR นะ แต่ว่ามี ATK อยู่ซ้ายล่างด้วย ติดเชื้อเข้าข่าย ATK อีก 22,000 ฉะนั้นก็ประมาณว่าในช่วงนั้นน่ะก็คือถ้าเกิดว่าคือเขาอ่ะอยากจะเน้นตัวเลข RT-PCR อยู่แล้ว แต่ว่าคนเนี่ยพอเขารายงานไอ้ 22,000 นี่ควบกันไปด้วยเนี่ยคนก็ชอบเอาไปบวกรวมกัน มันก็จะกลายเป็นว่า1เมษาตามสถิตินี้เนี่ยจะไม่ใช่ติดเชื้อ 28,000 แต่จะเป็น 28,000 บวก 22,000 กลายเป็น 50,000 มันก็เลยดูเยอะดีหรือเปล่า แล้วก็ในข่าวนะครับเขาบอกว่าเขาณปัจจุบันเนี่ยได้เอาตัวเลขไอ้กรอบซ้ายล่างติดเชื้อเข้าข่าย ATK ออกไปแล้วจำไว้นะครับตรงนี้ 22,000 ใช่ไหมของวันที่1เมษายนแล้วมาดูล่าสุดอ๋อยังไม่ล่าสุดเดี๋ยวใหม่ผิดเดือนเดี๋ยวหาว่าเยอะ <laughs> เมื่อกี้อันนี้กลายเป็นเมื่อกี้27เมษายนที่แวบๆมาอันนี้เป็น27พฤษภาละก็นี่ไงโอ้ถ้า RT-PCR เนี่ยแค่ 4,800 นะตัวเลขดูน้อยแต่ว่าเนี่ยติดเชื้อเข้าข่าย ATK 6,400 เกือบๆ 6,400 เลยบวกกันเป็นหมื่นต้นๆแน่เหมือนเรายังเยอะอยู่เลยฉะนั้นถ้าเอา 6,000 กว่านี้ออกไปนี่เลยนะครับมาเป็น28พฤษภาแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่ 4,000 เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละอัลไซเมอร์กระทันหันแต่ว่า ATK นี่ไงหายไปแล้วนี่ไงว่างไว้ก็เลยเป็นไปตามในข่าวตรงเนี้ยในกราฟิกแสดงรายละเอียดผู้ติดเชื้อเข้าข่าย ATK รายใหม่ได้ถูกเว้นว่างไว้โดยระบุเพียงจำนวนผู้ติดเชื้อเข้าข่าย ATK สะสมคือที่ตรวจมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงที่เว้นว่างไว้ที่รวมกันก็ขอตรงนี้ก็คือตอนนี้ปัจจุบันพบว่า 50% จะเป็นผู้ติดเชื้อไม่มีอาการเลยดังนั้นการรายงานผลจะเริ่มเปลี่ยนไปเน้นผู้ติดเชื้อที่มีอาการมากกว่าเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ อันนี้ส่วนตัวคิดเองว่าก็ในเมื่อจะไม่รายงานก็เนี่ยวันล่าสุดแล้ววันที่พูดข่าวคือ 28 พฤษภาการติดเชื้อเข้าข่าย ATK ทางซ้ายล่างสุดนั้นไม่มีตัวเลขใดๆเลยไม่เหมือนก่อนหน้านี้ฉะนั้นถ้าจะไม่เน้นเรื่อง ATK ที่จะรายงานตัวเลขแล้วเนี่ยก็ไม่ควรนะที่จะมีมาตรการว่าอะไรอ่ะไป อะไรนะไปสถานที่เสี่ยงไปอะไรอะไรก็จะต้องให้ตรวจ ATK น่ะก็เคยคิดเห็นส่วนตัวว่าไม่ควรจะมีแล้วเพราะว่าก็การที่เอาตัวเลขนี้ออกไปเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ได้ซีเรียสกับ ATK แล้วใช่ไหมฉะนั้นก็ไม่ควรจะบอกให้คนเขายังต้อง ATK กันอยู่ ถ้าเป็นไปตามต่างประเทศเขาทำเนี่ยก็คือแค่ว่าถ้าคนคนนั้นอ่ะเขาเกิดมีอาการขึ้นมาแล้วเขาสงสัยว่าเขามีเชื้อหรือเปล่าเขาก็ ไปตรวจที่โรงพยาบาล ไม่ใช่ว่าไปเขาเรียกนะไปเฉียดไปเข้าข่ายหรืออะไรก็มาตรวจทั้งที่ไม่มีอาการแล้วก็เขาจะเลิกรายงานตัวเลข ATK กันอยู่แล้วก็แสดงว่าไม่ใช่จะเลิกกันเลิกไปแล้วด้วยก็แสดงว่าไม่ควรจะซีเรียสเรื่อง ATK กันอีกต่อไป นี่คือจุดประสงค์ที่พูดวิดีโอนี้นะครับก็คือเขาจะเหลือแค่ รายงานตัวเลข RT-PCR ซึ่งถ้าไม่รายงาน ATK แล้วก็ไม่ควรจะซีเรียสเรื่องตรวจ ATK นะเพราะว่ามันไม่มีความหมายใช่ไหมแล้วต่อไปก็เห็นในข่าวพูดเองว่าจะเน้นรายงานตัวเลขคนที่ ติดเชื้อแล้วมีอาการมากกว่าซึ่งมันก็จะ น้อยลงไปกว่าอันนี้อีกเพราะว่าอันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่คือหมายถึง RT-PCR ซึ่งเขาบอกเองว่า 50% ไม่มีอาการด้วยฉะนั้นไอ้ตัวเลขนี้มันก็จะต้อง เปลี่ยนเป็นว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีอาการใช่ไหมมันจะต้องน้อยลงไปอีกนะครับก็ตัวเลขจะดูดีขึ้น ก็แสดงว่ามาตรการ VUCA อะไรเนี่ยควรจะเหลือเป็น VUC เฉยๆแล้วเพราะว่า A นี่มาจาก ATK ใช่ไหมก็ไม่ควรจะเน้นแล้วนะครับก็เลยมาอธิบายเสริมตรงนี้ ประมาณว่าเขาต้องการให้ตัวเลขมันดูดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเป็นความจำเป็นจริงๆก็ได้แล้วก็ถ้าไม่รายงานตัวเลข ATK แล้วก็หมายความว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากฉะนั้นก็ควรจะ ให้ความสะดวกนิดนึงกับการที่จะใช้แค่ ATK แค่เคสที่จำเป็นก็เลยมาขออธิบายเสริมตรงนี้ไว้นะครับ บอกก่อนนะครับอันนี้มีการปรับมาตรการนิดนึงซึ่งออมมีพูดแยกอีกคลิปหนึ่งไปแล้วสำหรับคนที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็จะเข้าประเทศนะครับทั้งพาสปอร์ตไทยและต่างชาติส่วนคนฉีดวัคซีนแล้วยังคงเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเรามีสรุปเอาไว้ในอันนี้ gonoguide.com/reopen นะครับมาอ่านในนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวออมมีสรุปจากหน้านี้อีกทีหนึ่งในวันถัดไปแต่ว่าออมมีพูดถึงไอ้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปแล้วในอีกวิดีโอหนึ่งที่ลงวันเดียวกัน ครับ gonoguide.com/reopen นะครับเดี๋ยวลงลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ คือเราจะพูดถึงประเด็นความวุ่นวายก่อนนะครับก็คือโพสต์นี้ได้พูดในอีกวิดีโอหนึ่งไปแล้วแต่ขอทวนสั้นๆเพราะว่ามาจาก อธิบดีเกี่ยวกับต่างประเทศนี่แหละ ก็คือโอเคคนที่พาสปอร์ตไทยไม่ต้องขอ Thailand Pass พาสปอร์ตต่างชาติยังต้องขอ แล้วก็ถ้ามีใบฉีดวัคซีนแล้ว ก็คือแค่ส่งใบฉีดวัคซีนก็จบ คนไทยถือใบฉีดวัคซีนมาโชว์ คนต่างชาติส่งใบฉีดวัคซีนใน Thailand Pass ก็จบไม่มีการตรวจใดๆ แต่ที่วุ่นวายคือคนไม่ได้ฉีดวัคซีน เพราะว่าคนไทยไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องขอ Thailand Pass แต่ว่าจะต้องตรวจก่อนบิน ส่วนต่างชาติไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็ขอ Thailand Pass และตรวจก่อนบินและเอามาส่งใน Thailand Pass ให้ทันก่อนบิน ซึ่งตอนนี้จะตั้งแต่ 1 มิถุนายนนะครับ ก็จะได้ QR code ภายใน 2-3 ชั่วโมง แต่ณปัจจุบันยังภายใน 48 ชั่วโมงอยู่ อ๋อและต่างชาติก็คือพาสปอร์ตต่างชาตินะ ก็มีประกันวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 US ดอลลาร์เหมือนก่อนหน้านี้ ไอ้ที่มันเปลี่ยนก็คือว่า ของเดิมเขาเคยพูดนะ ซึ่งออฟมีหลักฐานไปแล้ว ในอีกวิดีโอหนึ่งว่า เขามีพูดว่า จะมีการตรวจหลังเข้าไทยให้สำหรับคนที่ไม่ได้ตรวจก่อนมา โชว์เลยแล้วกันขอขายซ้ำอีกรอบนึงนะครับ นิดเดียวนี่ไง เฉพาะเนี่ยนะเนี่ย ดูข้างล่างเนี่ยนะคนที่เนี่ย unvaccinated ใช่ไหมเนี่ยมีผลเนี่ยถ้าตรวจมาข้างบนเนี่ยก็คือโอเคจบ ผ่านด่านศูนย์ตม.อะไรไปรับกระเป๋า แต่ถ้าไม่ได้ตรวจนี่ไงเนี่ยสีส้มเนี่ยตรวจ ATK ให้เนี่ยพูดจาเหมือนแบบนี้เลยพูดจาเหมือนแบบนี้เลยเพราะเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยด่านควบคุมโรคแล้วค่อยมาเรื่องว่าตรวจหรือไม่ได้ตรวจแล้วก็ค่อยมีคำว่าตรวจ ATK ใช่ไหมนี่คือสไลด์ของประชุมวันที่ 20 พฤษภาพูดจาเหมือนจะมีตรวจให้เลยฉะนั้นเราก็เลย หน้าแหกกันไปว่าเขาจะนึกว่าเขาจะมีตรวจตอนขาเข้า ก็คืออิงจากสไลด์นี้แต่ตรงนี้เขาบอกว่ากรณีไม่ได้รับวัคซีนหรือได้รับไม่ครบให้แนบหลักฐานตรวจโควิดที่ออกภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางไม่ได้พูดว่าถ้าไม่ได้ตรวจจะมีตรวจให้ตอนขาเข้าไม่ได้พูดเลย ฉะนั้นกลายเป็นว่าตรวจขาเข้าไม่น่าจะมีแล้วนะครับจากประกาศตรงนี้ซึ่งเพิ่งประกาศมาวันที่ 28 พฤษภานี่ไงความวุ่นวายที่สร้างให้กับคนเข้าประเทศ ก็คือคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังคงเหมือนเดิม นะครับแต่คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นแหละที่จะ ตอนก่อนหน้านี้จะเข้าใจผิดนึกว่าจะมีการตรวจให้ตอนขาเข้า กลายเป็นว่าเขาแถลงอะไรกันมาตอนวันประชุมศบคเนี่ยวางใจ 100% ไม่ได้เลย ก็คือจะต้องแบบว่าใกล้วันแบบอีก วันสองวันหรืออีกไม่กี่วันก่อนบินเท่านั้นถึงจะเป็นมาตรการที่มันชัวร์มากขึ้น หรืออาจจะถึงขั้นต้องรอราชกิจจานุเบกษาซึ่งจาก 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็มาออกวันสุดท้ายก่อนเริ่มมาตรการทุกรอบนะครับอย่างเดือน ที่จะเริ่มนี้ก็คือ1มิถุนาก็เดาว่าคงจะออก ราชกิจจาคงจะออก30หรือ31พฤษภานั่นแหละ ทั้งที่ประชุมมาตั้งแต่20พฤษภาแล้วนะ มันออกยากมากหรือยังไงก็ไม่รู้ อันนั้นคือวุ่นวายคนจะเข้าประเทศนะครับอันนี้วุ่นวายคนในประเทศกทม.เตือนผับบาร์คาราโอเกะโอ้โหเอาซัดสีแดงแถบใหญ่เลยนะ คนใหม่ผู้ว่าคนใหม่ รู้เรื่องนี้หรือยัง <laughs> หรือเขาทำงานเป็น automatic อยู่แล้วสร้างความวุ่นวายให้ผู้คนเพราะว่า โพสต์นี้ออกมาวันที่28พฤษภา อันนี้ผับบาร์คาราโอเกะ เตือนอะไรไม่รู้ก็คือต้องขออนุญาตสำนักงานเขตก่อนเปิดบริการ1มิถุนายนนี้ แล้วก็ประเมินตนเองผ่านแอปชื่อนี้ ถามว่าแล้วมันแปลกยังไงถามว่า ก่อนเปิดบริการ1มิถุนาแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ที่คุณออกโพสต์ รู้สึกจะออกมา27พฤษภาแต่28 29วันอะไรเสาร์อาทิตย์เท่ากับว่าคุณออกมาวันที่27แล้วเขาต้องไปอัดกันตอน30 31พฤษภา ก่อน แล้วก่อนมิถุนาหมายถึงว่าเลยมิถุนาเลย1มิถุนาตั้งแต่1มิถุนาจะขออนุญาตไม่ได้หรืออย่างไร ถ้าบอกว่าจะเปิดเนี่ยจะต้องมาขออนุญาตสำนักงานเขตก่อนเนี่ยไม่มี deadline เรื่องของวันที่เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนี้ดันมา deadline วันที่หมายความว่า ตั้งแต่1มิถุนายนนี่คือไม่ให้อนุญาตแล้วหรือยังไงนี่แหละครับคือการสร้างความวุ่นวาย ก็ต้องยอมรับว่าส่วนตัวก็แอบคาดหวังจิตนึงกับคนใหม่นะครับว่าจะมาเลิกไอ้เรื่องมาตรการวุ่นวายอะไรของเฉพาะจังหวัดเนี่ยนะของพวกบนหัวบนระดับประเทศเนี่ยเราคงไปอะไรกับเขาไม่ได้ละแต่ว่าระดับตรงเนี้ยที่เป็นความหวังที่เข้ามาเนี่ยว่าจะอย่างน้อยก็คือเลิกไอ้ความวุ่นวายอะไรของจังหวัดนี้ ในแง่ของมาตรการโควิดนะ ก็ตรงนี้จะแค่อยากจะชี้ให้เห็นว่าทั้งที่มันไม่มีความจำเป็นใดๆแล้วในเรื่องของมาตรการวุ่นวายแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะมันเหลือแค่เป็นโอมิครอนเท่านั้นแต่ว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มที่เขา กิจก็ไม่ใช่สิเพ่งเล็งเป็นพิเศษละกันก็จะยังคงต้องวุ่นวายอยู่นะครับไม่รู้ว่ากลุ่มอื่นเขายังวุ่นวายอย่างนี้ไหมก็คือสถานบันเทิงนะครับผับบาร์คาราโอเกะหรืออื่นๆที่คล้ายกันที่จะเปิดในวันที่1มิถุนาแล้วเลย1ตั้งแต่1เลย1มิถุนาไปแล้วคือยังไงไม่ให้หรือยังไงก็คือจะต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันควบคุมโควิด -19 ดังนี้1ก็คือจะต้องลงทะเบียนและประเมินตนเองผ่านแพลตฟอร์มนี้ และขออนุญาตก่อนเปิดดำเนินการ โดยสถานประกอบการ ต้องมีผู้รับผิดชอบและควบคุมปฏิบัติตามมาตรการโควิด free setting และมาตรการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด ยังต้อง เขาเรียกนะสถานการณ์นี้ไม่ต่างกับตอนที่ โควิดยังร้ายแรงอยู่เลยนี่โควิดไม่ร้ายแรงก็ยังต้องทำ มันจะเชื่อมโยงกับไออันสุดท้ายด้วยนะครับที่จะเลิกรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยคือถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยนะ คือไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่พูดถึงเลยนะแต่เขาจะพูดถึงจำนวนผู้ติดเชื้อ น้อยลงอย่างแน่นอน ก็คือจะให้คนเลิกคิดเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อแต่ในอีกทางหนึ่งก็คือคุณยังคงมีมาตรการที่คุมอย่างเคร่งครัดเพื่อให้คนเขาลำบากกันต่อไป มันก็เลยไม่ใช่การเลิกจริงไงมันก็เลยเป็นการแค่ว่าให้คนทำลืมแต่ว่าเรายังคง คนจัดการก็ยังคงมีความเข้มงวดในการอะไรต่างๆอยู่ แล้วก็ข้อ2สำนักงานเขตตรวจประเมินผู้ประกอบการตามโควิด free setting เพื่ออนุญาต ว่าจะเปิดหรือไม่ให้เปิดดำเนินการ และรายงานในระบบออนไลน์ 3 สำนักงานเขตตรวจกำกับติดตามสถานประกอบการที่อนุญาตให้เปิดดำเนินการให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดยังต้องเคร่งครัดกันอยู่อีก ครับก่อนที่จะยาวแล้วก็เลยเถิดไปมากกว่านี้ก็กลับมาที่ข่าวหลักนะครับสธ.จุดแจ้งแล้วเหตุไม่รายงานผลตรวจโควิดรายใหม่จาก ATK ก็พูดมาตรงนี้ชักไม่แน่ใจแล้วว่าก็คือเลิกรายงานผู้ติดเชื้อเฉพาะจาก ATK หรือว่าจาก RT-PCR ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเริ่มก็จะเริ่ม1 มิถุนา อ๋อก็คือณปัจจุบันเว็บไซต์กรมควบคุมโรคบอกว่าในกราฟิกที่รายงานผู้ติดเชื้อเข้าข่ายหรือ ATK รายใหม่ได้ถูกเว้นว่างเอาไว้ระบุเพียงยอดสะสม ที่สะสมมาตั้งแต่ต้นแต่ว่ารายใหม่ก็คือเว้นว่าง คือทางมุมการแถลงอ่ะ ก็พูดแต่ว่ามันดีขึ้นดีขึ้นแต่ทางมุมของอีกด้านนึงเนี่ยก็หันไปกำชับบอกว่าให้ ทั้งประชาชนหรือว่าทั้งผู้ประกอบการคอยเคร่งครัดกับมาตรการ มันก็เป็นความน่าอึดอัดอย่างหนึ่งเหมือนกับพ่อแม่ที่เวลาเจอ คนอื่นหรือเจอพ่อแม่คนอื่นก็เที่ยวไปคุยโวกับคนอื่นว่าลูกฉันเรียนเก่งลูกฉันสอบได้ 4.00 ลูกฉันจะสอบชิงทุนไปนู่นนั่นนี่ทำให้คนอื่นเขา มองว่าภาพพจน์ดี หรืออิจฉาหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่อีกมุมนึงพอกลับมาบ้านก็บอกลูกว่าดูหนังสือให้ดีนะอย่าให้คะแนนมันตกเข้าใจไหม มันเป็นความน่าอึดอัดไหมล่ะครับแสดงว่าพ่อแม่คนนี้คือยังไง เอาแต่หน้าใช่ไหม ฉะนั้นถ้าให้สบายใจกันทุกฝ่ายเนี่ยตัวเองจะคุยโวก็คุยไปแต่ว่าถ้าเก่งจริงก็คือก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้มากดดันคนอื่นเขาแบบนี้ ก็คือเขาบอกว่ากรณีดังกล่าว ที่ว่าเลิกรายงาน ATK ผู้ติดเชื้อจาก ATK เนี่ยนะ สำหรับการติดเชื้อโควิดในปัจจุบันพบว่า 50% จะเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการเลย ก็ไม่มีอาการเลยแล้วยังต้องห่วงอะไรอีกฉะนั้นการรายงานผลจะเริ่มเปลี่ยนไปเน้นกลุ่มผู้ที่มีอาการมากกว่าเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันสอดคล้องแล้วทำไมมาตรการยังต้องเข้มงวดอยู่ ก็ต้องสอดคล้องเหมือนกันไม่ใช่หรือมาตรการก็ต้องลดลง จริงๆแล้วการรายงานของกระทรวงสาธารณสุขปรับเป็นผู้ติดเชื้อเฉลี่ย2สัปดาห์แล้วแสดงว่าเปลี่ยนทำไปแล้วส่วนการรายงานของศบคยังเป็นตัวเลขรายวันอยู่ ซึ่งก่อน1มิถุนาข้อมูลต่างๆก็จะอยู่ระหว่างการปรับรูปแบบแต่หลัง1มิถุนาก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนเป็นรายงานผู้ป่วยที่มีอาการและเข้าโรงพยาบาลเป็นหลักแสดงว่าตั้งแต่1มิถุนาเนี่ยศบคก็จะเปลี่ยนไม่รายงานผู้ติดเชื้อรายวันแล้วเหมือนกัน เมื่อถามถึงการนำตัวเลข ATK ออกจากระบบรายงานจะส่งผลต่อการคาดการณ์โควิดหรือไม่ <laughs> ยังมีงานให้เขาทำอยู่นะ ก็บอกว่าไม่ส่งผลกระทบเนื่องจากความรุนแรงของโควิดลดลงแต่ความรุนแรงของมาตรการเราไม่ลดนะ อันนี้เอาพูดเองเราจึงต้องเน้นในผู้ที่มีอาการจริงๆที่ต้องเข้าระบบรักษาเพราะส่วนใหญ่เมื่อติดเชื้อก็อาการน้อย เข้าระบบเจอแจกจบก็คือคนที่เป็นผู้ป่วยนอก OPD หรือรักษาที่บ้านก็คือ Home Isolation ก็นี่คือความรู้สึกของออฟเองนะครับไม่ได้บอกว่าออฟถูกนะก็คือเขาจะพยายามถอยเพื่อให้เขาเนี่ยก็คือภาพพจน์ดูดีขึ้นใช่ไหมว่า ออฟไม่ได้คิดว่าเขาจะไม่รายงานเลยหรอกตัวเลขผู้ติดเชื้อแต่ว่าจะพยายามไป ในรูปแบบอื่น ให้คนแบบว่าตื่นตกใจกันน้อยลงแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือเขายังกังวลอะไรของเขาอยู่เขาก็เลยมียังคงไปกำชับมาตรการ ให้พวกเด็กๆเนี่ยยังคงต้องเคร่งครัดกันอยู่ เพื่อให้ภาพพจน์ของเขาดูดีขึ้นกลายเป็นอย่างนั้นไป ก็มุมของการเปิดประเทศผ่อนคลายมาตรการเพราะว่าอยากได้จำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวดีขึ้นเพื่อที่จะเคลมผลงานให้ว่านี่ไงฉันมี เปิดแล้วมีคนเข้าเยอะเดี๋ยวเศรษฐกิจก็ต้องดีอีกมุมหนึ่งก็คือฉันก็จะ perfect โควิดก็คือให้คนกังวลตัวเลขน้อยลงโชว์ตัวเลขน้อยลงแต่ว่ายังคงกำชับให้เด็กๆเข้มงวดมากขึ้นเพราะว่าจะได้ไม่มีการแพร่ระบาดอีกฉะนั้นก็คือคนที่ได้เต็มๆก็คือคนนี้ หมายถึงว่าคนที่เป็น ตัวการของทุกอย่าง ก็นี่คือความวุ่นวายที่ยังคงเกิดขึ้นนะครับก็ถึงแม้จะผ่อนปรนในเรื่องของการเข้าประเทศแต่ก็ยังคงพยายาม ไม่วางมือจากโควิดสักทีนะครับก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ